สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นป้ายไฟนะครับนี่ครับ ป้ายไฟสองด้านนะครับ เห็นไหมครับ ป้ายไฟสองด้านนะครับ
ถ้าเป็นดราก้อนบอลสวยนะ
อันนี้แจ็คแดเนียลนะครับ อันนี้
เหรอดราก้อนบอลนะ
แบล็คฟิงค์นะครับ
อ๋อถ้าเป็นดราก้อนบอลสวย
อ่า มีสามป้ายนะครับ ป้ายสองด้านนะครับ นี่เรือประมง
ทำไอ้มดแดงเอาเลยเนี่ยซื้อเลย
ฮัก
เอาดิแผ่นละร้อยเองใครยังไม่เอา
ฮักแล้วก็ตัวนี้โกแก่นะครับ อันนี้เวสป้า
ลีลาเย่าสอง
เวสป้า นี่นาฬิกานะครับ ใช้ถ่านนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นกระจกงานเก่านะครับ ภาพวาด นะครับ นะครับ เป็นภาพวาดแผ่นไม้นะครับ บางอันก็มีกระจกอยู่ข้างในบางอันกระจกก็แตกนะครับ อันนี้จะเป็นภาพวาดเฉยๆนะครับ เป็นบานหน้าต่างนะตั้งโชว์ได้นะครับ อ่า อันนี้ชายหญิงกำลังเกี้ยวพาราณสีกันนะครับ ส่วนอันนี้เป็นหญิงสาวนะครับ ส่วนอันนี้รูป พระพุทธเจ้านะครับ ใบหน้าพระหัตถ์ของพระพุทธเจ้านะครับ เป็นกรอบไม้สักหมดนะครับ ส่วนนี้ก็นาฬิกานะครับ นาฬิกาทหารเรือนะครับ อันนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ เดินอยู่นะครับ อืมอันนี้ก็หมวกกันน็อกนะครับ บี เอ็ม นะครับ ลายอังกฤษนะครึ่ง
มาสองร้อยครับ
ครึ่งครึ่งใบนะครับ อันนี้ซามูไร อันนี้คมนะครับ เปิดคมเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนอันนี้เป็นดาบดาบไทยนะครับ อันนี้ของพญาพิชัยนะครับ ดาบหัก ส่วนอันนี้ก็เป็นดาบไทยเหมือนกันนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เปิดคมนะครับ สังเกตคมจะหนาๆนะครับ อ่า นะครับ ส่วนอันนี้เป็นเอเลี่ยน แต่เป็นพีเอเตอร์นะครับ เป็นงานเหล็กนะครับ เอวขยับได้นะครับ
อันนี้อะไรอ่ะเองดูดิ
นะครับ เอวขยับได้นะครับ
ตัวอะไรเนี่ย
นะครับ เป็นงานโลหะนะครับ ส่วนอันนี้เป็นซามูไรนะครับ อันนี้ อันนี้ไม่คมนะครับ ยังไม่ได้เปิดคมนะครับซามูไรนะครับ ยังไม่ได้เปิดคมนะครับ เล่มนี้ก็เหมือนกันนะครับ เล่มนี้มีฝักด้วยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดคมนะครับซามูไรมีสองเล่ม นะครับพีเอเตอร์นะครับ ดาบไทย นะครับ ดาบไทยไม่ได้เปิดคมนะครับซามูไรเปิดแล้วนะครับ หมวกกันน็อกครึ่งใบ เรือนะครับ อันนี้ภาพวาดบนไม้นะครับ บนหน้าต่างนะครับ อันนี้ภาพบูดภาพวาดใบหัตถ์ของพระพุทธเจ้านะครับ อ่านาฬิกาวินเทจนะครับ นาฬิกานี่ เป็นเหล็กนะครับ เป็นโลหะนะครับ โกแก เวสป้าเรือนะครับ ป้ายไฟ นะครับนะครับ แจ็คเดเนียลนะครับ แจ็คเดเนียล
มาสิมาดิมา